เจ้าบ่มีวันหวนมา
เออ สຽງສູງແຮງ Hi ทุกคน สวัสดีเนาะทุกคนวันนี้อยู่สิมาเฮ็ด reaction เพลงเก่าเนาะซึ่งเป็นเพลงที่มีคนค้อนเขามาหลายแฮงมีคนแบบคอมเมนต์ประมาณว่าแบบสิเม่นสิเม่นทุกคลิปของเอื้อยจนกว่าเอื้อยสิเฮ็ดเพลงนี้ <laughs> ซึ่งเขาก็รู้สึกว่าเอออ่ะเดี๋ยวมาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะโอเคมื้อนี้เป็นเพลงของTAIY AKARD เนาะซึ่งเฮายังบ่ได้เบิ่งเพลงมีชื่อว่าชีวิตหลังความตายเนาะอาจจะเป็นเพลงเศร้าหรือเปล่า ถ้าฟังจากชื่อเพลงเนาะแต่เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งพร้อมๆกันกับทุกคนในมื้อนี้ล่ะ มาเฮ็ดให้เบิ่งแล้วเด้อผู้ใดที่ขอมาอย่าลืมเข้ามาเบิ่งกันเนาะอ่ะโอเค เดี๋ยวเฮาไปเบิ่ง reaction เพลงนี้กันเลยเนาะไปโอเค เปิดมาด้วยเสียงแบบหัวเศร้าจนแบบบ่รู้ว่าสิไห้หรือสิหัวจั่งซี้วะโอเคลืมเบิ่งเมื่อกี้นี่ว่าเพลงมันยาวจักนาทีน่าสิยาวเติบอยู่ล่ะ
ตั้งแต่เจ้าจากไปข้อยก็เหมือนตายทั้งที่ยังหายใจ
นางเอกตายสิวะ
บ่มีเจ้าข้างกายชีวิตให้ความหมายนกที่บินถึงฟ้ามันสั่งโดดเดี่ยวบ่มีคู่ข้างกายบินยังให้จุดหมายล่องลอยไปสายฝนลินไหลต้นไม้เคียงกายสัมพันธ์ใจคิดฮอดคนจากไปคือกับข้อยในตอนนี้ที่บ่มีเจ้าเคียงข้างไกลสิดเหมือนได้สัมผัสชีวิตหลังความตายทั้งที่ยังหายใจแสนเจ็บปวดอ้างว้างสุดเดียวดายคอยตายไปจากหัวใจเจ้าบ่มีวันหวนมา
เออ สຽງສູງແຮງ พระเอกเป็นร้อนๆเนาะ
มันเป็นภาพหลอกล้อนคอยอยู่ตลอด ภาพที่เจ้าเคยกอดคอยนั้นมันฝังใจ ไผก็คอยจะถามคอยอยู่ตลอด จนชีวิตมันไร้ความหมายอยากตายให้แล้วไป เพียงพอแล้ว อย่าตอกย้ำกับคำเว้าที่ซ้ำเติมให้คอยเจ็บให้คอยปวดและทรมาน นกที่บินถึงฟ้ามันช่างโดดเดี่ยว
ตอนนี้แบบ
บ่มีคู่ข้างกา
ตอนนี้นะอยากรู้ว่าเป็นหยังนางเอกจั่งตาย
ย
กำลังแบบเบิ่งอยู่ว่า
จึงยังให้จดหมา ยล่องลอยไป
สิมีบอกอยู่บ่
สายฝนลินไหลต้นไม้เคียงกายสัมผัสใจคิดฮอดคนจากไป คือกับข้อย ในตอนนี้ที่บ่มีเจ้าเคียงข้างใกล้ชิดมันได้สัมผัสชีวิตหลังความตายทั้งที่ยังหายใจ แสนเจ็บปวดอ้างว้างสุดเดียวดายคอยตายไปจากหัวใจเจ้าบ่มีวันหวนมา
โอเค เดี๋ยวเพลงนี้ขอเว้าในส่วนของ ขอเว้าในส่วนของเพลงก่อนแล้วกันเนาะ อย่างที่รู้เนาะ อ้าย TAIY AKARD เลาเสียงเลาม่วนอยู่แล้วนะ เสียงเลาคุณภาพอยู่แล้วนะ เสียงสูงนี่ก็สูงลบจนแบบขนลุกนะ <laughs> บอกบ่ถูกนะ แต่แบบยอมรับคุณภาพเสียงเลาแบบม่วนแฮง แต่อีกอย่างหนึ่งที่เฮาเบิ่งแล้วเฮาค่อนข้างที่สิแบบ อันนี้แบบเป็นความเห็นส่วนโต แล้วก็แบบอีหลีเลยเนาะ ว่าเฮางงกับเรื่องราวใน MV น้อยหนึ่ง หรืออาจจะเป็นว่าเฮาคนเดียวที่เบิ่งแล้วเฮางง เฮาก็บ่รู้เนาะ คนส่วนใหญ่เบิ่งแล้วอาจสิแบบ โอเค ก็เก็ตว่าแบบมันหมายความว่าจั่งใด ก็ประมาณว่าพระเอกเสียใจแฮงที่แบบนางเอกจากไปประมาณนี้เนาะ ก็เลยแบบโอ๊ยเสียใจ เกิดภาพหลอน หรือว่าแบบนางเอกตามมาหลอกหลอนอิหยัง เฮาก็แบบบ่ฮู้คือกัน แต่ก็ตาม MV เนาะ ซึ่งอย่างที่เฮาบอกตอนที่ฟังเพลง เฮาก็อยากรู้ว่าเรื่องราวมันเกิดแนวใด เป็นหยังนางเอกจึงตาย เฮาก็เลยแบบอยากปะติดปะต่อเรื่องราวแบบหั้นนะ เพราะว่าเฮาก็บ่รู้ว่าเป็นหยังนางเอกจึงตาย เกิดเป็นเพราะหยัง เพราะรถชน หรือว่าแบบเป็นเพราะหยัง เฮาก็บ่น่าสิมาโฟกัสหม้องนี้ แต่เฮาก็รู้สึกว่าถ้ามันมีบอกแหน่ มันก็อาจสิเฮ็ดให้แบบ MV มันซึ้งกว่านี้บ่ หรือว่าแบบก็ประมาณนั้นแหละ อันนี้คือแบบความเห็นส่วนตัวนะ แต่โดยรวมๆแล้วก็แบบก็โอเค เพียงแค่แบบมันอาจสิงงๆหน่อยหนึ่งในความรู้สึกเฮาเนาะ หั้นแหละ มื้อนี้ก็เป็น reaction ของเฮากับเพลงชีวิตหลังความตายเนาะ ถูกใจบ่ถูกใจผู้ใดจั่งใดก็ขออภัยเด้อ อันนี้ก็เป็น reaction แล้วก็ความเห็นส่วนตัวนะเนาะ อ่ะ มื้อนี้ไปแล้วทุกคน ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่ง reaction เด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เนาะ เดี๋ยวมาพ้อกันคลิปหน้า มื้อนี้ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบายจ้า